ตอนผัวไล่หนีก่อนโศก
จ้ะ
มั่งมัก ฟังแล้วขนลุกเลยดิ
โอ้
ปวดท้อง
ปานนั้นปะ
มาปวดท้อง
เอาปวดท้อง
เขาหน้า
โอ้ยฟังแล้วบ่ม่วนตัวนี้
<laughs> อย่าให้ฟังเบิ่ง คุณ มือว่าธรรมดาเลยอย่าโน พกมาในมือเลย
เฮ็ดดีๆเด้ออาจารย์เอ้ย
เออเล่าเล่ามึงดูอย่าให้ลุยน้ำมันน้อยๆเองเลย นั่น นั่งมึงดู
สั่งมา เจ็บใจคอย ผัว บ่เลี้ยวมาคอย เพิ่นไล่ ล่างวางปล่อย
สะออนเสียง
บัวน้ำเอ้ยเลี้ยงอุ้มลูกน้อย มานำกลมนป่า น้ำ เสียบแม่น้ำสาวแม่น้ำ อุ้มลูกอ่อน มานำหา เสียผู้ผา สาวดงดอน อยู่บ้านใด กะนำคน ถึงเขา จนผัวไล่ ทิม บ่มองตามา ลำ กำยังน้อยแม่ป่าสั่งมาพอแต่บอนจัง น้ำตาพังหำเนอ มองไปเห็นบุตตา สั่งมาแขนเนนอัง น้ำตาของนางพังพอปานฝนหยาดย้อย มัน พอหมอยเมื่อยมาโน อ่อนนอคำแพง ลา เหลือ แห้งแม่พา มา หวังสิได้ มี พอ เขา บ่เลี้ยวเบิ่งซ้ำมา ทำให้มุนใจ บนน้ำไหล เมียเขา ป่าคำแปงเลี้ยงลูกอ่อน สั่งเป็นตาอ่อนซ้อนคำแปงอุ้มลูกน้อย มาหาอายพี่บอกมอง น้องลา แล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ล่ำไอ้ฟังไปนำมาคิดเห็นภาพเนาะ มันเข้าได้ห่างเทียชีวิตของแต่ละคนมันมันต้องมีจุดนี้
ฟังแล้วบ่ปวดท้องบ่
บ่มัน
เด้
ฟังแล้วมันเข้าเลยน้ำตาสิไหล <laughs> น้ำตาสิไหล
คิดฮอดเมียให้คิดฮอดผัว
บ่แม่นคิดฮอดเฮาเคยผ่านมาอดีตเฮาเคยผ่านมาแม่นอีหลีน้ำตาสิ
แม่นบ่ อดีตเนาะเออแม่นแม่น
<laughs> มันมันมันต้องพ้อทุกคนในเรื่องจังซี่
อดีตหลังอดีตเก่าเนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาก็อย่าเก็บมันไว้แนวใดมันเป็นไฟขยะ เอาถิ่ม
จ้ะ
เอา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 แต่เอาแต่ไฟดีๆไว้ อุ้ยเหี่ยแตกเหี่ยเตียน
แห่แตกต้องโอ้
ฮ้อนบ่
คิดฮอดความเก่าความหลัง
<laughs> เบิ่งบัดนี่สิให้สิลำสายตาได้บัดมันมีมีโสดต้องมีเตื้อยเด้สมัยก่อน
สายสายตายังอ้าย
มัน สายตาอันอันนี้ไหมสายนี่แน่นี่แน่ไหม
สายตาพิฆาตโอ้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 
เออพี่คาน
ลองมึงเนาะ อันนี้เคยประสานตาอายคืนเดือนไงฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปั่นป่วนในอุรา
มันปวนปั่นมันบ่
จากแล้ว
ปวนปั่นปวนปั่น <laughs> ปวนปั่นมันปั่นปวนนะ
เอาละสำนีละ
มันปวนปั่นในเวลา
มันปั่นมันป่วนปั่นในอุรา
ปวนปั่น พี่ถึงนอนหลับตา
ถึงสินอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย แม่นบ่
มีความหมาย
มีความหมายในตาเจ้า
คืนเดียวมองกัน
ต่อคืนที่เฮามองกันเป็นสะบันบ่หูสวง
จากหลักหลอกหรือลวง
จากลัก โอ้ย นั่นให้สั้นแล้ว จากลักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สุมือคือตาอายส่องบ่วาง นี่นะ จำบ่ได้มันโดนแล้ว
ตามองตาดูมัน ตามองตา
ตามองตาพาอุราไว้วัน
เอาแต่แม่
จ้องมองกันทำให้ฉัน
เอา ตามองทวนแม่
รักเธอ
ตามองทวนติ
ตาม
ตามองทวน
เอาบ่เคยได้ยินเดียวนี่แม่
ตั้งแต่แก่ส่งยันอยู่บนนอกเพลงเนาะ
โอ้ ยมือคิว มือกวางโมจากตามองทวนนี่แม่เอาเอา ตา
ตามองทวนพาให้ใจไหวหวั่น จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอจ้องมองกันทำให้ฉันละเมอ ไม่รู้ เออว่าในตาเธอมีอะไร เอาละ
มันร้อนลนแดดจะทนไม่ไหว ตาที่ไร ไม่มาค่ะ
มาขาหรือมาหากันแน่ หายมาขาหรือมาหากันแน่พ้องมาเห็นกันแท้ ต่อดูเจ้า
น้ำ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 
โอ้มันกระโดดแล้วเนาะอาย
เอาสลอกเปลี่ยนจังหวะ
เอออันนี้แน่เขาทันสมัย อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามวันนี้เพื่อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันไม่ว่า สาวคงเทียมมื่อนี้คนรักลา ยืนถึงผาเบิดแห่งลาลอยมีไม่จอยบ่สมรอของหา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าสิหาดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง
<laughs> ไปว่าเป็น ขอบคุณอะไร
เป็นไดเป็นได
บืนบกบืนบาก
โอ้เนาะ
มือกองกับพ่อมือกองมือพิณกับพ่อผู้ร้องกับพ่อผู้ร้อง <laughs> จ้างตัวเนาะ
เพิ่นสิจ้างบ่วันนี้ จ้างอยู่แม่นบ่
ว่าจ้างไม่ได้จ้างคณะมุ้ยหมองจ้างมาคณะอื่นเขาเต็มไปเลยไหมยังแต่สมศรีหน่อยเมืองชุมแพ